สวัสดีค่ะ พบกับฟางจาก Ford Grand Drive ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์อีกแล้วนะคะวันนี้ แน่นอนค่ะ เราต้องมีแคมเปญดีๆมานำเสนอแน่นอน แคมเปญวันนี้จะมีแคมเปญชื่อว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนนะคะ ลูกค้าฟอร์ดทุกท่านนะคะที่ใช้บัตรกสิกรไทย ยกเว้นบัตรออนไลน์นะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้ยาวตลอดทั้งปีเลยนะคะ ซึ่งสินค้าที่ร่วมรายการที่ลูกค้าสามารถผ่อนได้มีดังนี้ค่ะ โปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะรอบหรือ เอส เอส พี โปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะแบบ Top Up หรือ เอส เอส พี Top Up โปรแกรมขยายรับประกันคุณภาพสำหรับรถฟอร์ดและค่าใช้จ่ายในการเข้ารับบริการตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นเช็คระยะ ซื้อยาง หรือซื้ออุปกรณ์ตกแต่ง สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ฟางจากฟอร์ดแกรนด์ไดร์ฟจังหวัดแพร่ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่แคมเปญหน้า สวัสดีค่ะ